พร้อมแล้วค่ะ เราอะเลือกชุดนี้ใช่ป่ะ แต่เราไม่รู้นะว่าแขใส่ชุดอะไร
มันต้องส่งเสริมลูก ต้องให้กำลังใจร้องไม่ได้
เขากำลังอธิบายครอบครัวเขาอยู่
เจ๊มามาไปประกวดร้องเพลงก่อนนะ โอเคไหม
ที่ใจไว้คิดหรอ
ไม่ใช่ ที่รายการโจ๊กตัดโจ๊กไง ตามหม่ำดูด้วยนะ
มามาต้องติดปากเหมือนที่ใจสับปิโยเนี่ย
ได้มามาไปแล้วนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนค่ะ
มามาไปไหน
มามาไปทำงาน มามาไปประกวดร้องเพลงเราบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายดูตา
ใช่กับคุณตา บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายมามาบ๊ายบาย
บาย แล้วตอนนี้นะคะเราก็ตรวจ ATK เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้ผลแล้วนะคะ เอ็มก็ถูกเอามาเก็บตัวที่ห้องส่วนตัวไม่มีใครเลย เพราะว่าป้าป๋าไม่รู้ว่าวันนี้เอ็มจะมาอัดรายการ เพราะแขกรับเชิญเขาจะมี3คนใช่ไหมคะ โจ๊กตัดโจ๊ก แต่ว่าเอ็มจะเป็นคนเดียวที่คุณพ่อไม่รู้ แล้วคุณพ่อก็คงไม่อยากรู้หรอกมั้งว่าเป็นใคร แล้วก็คาดไม่ถึงด้วยแหละ คือครั้งแรกเลยนะคะ โปรดิวเซอร์อะทักมาว่าแบบ เฮ้ยเนี่ยอยากให้น้องเอ็มอะอยากให้พี่เอ็มเงี้ยมาอัดรายการโจ๊กตัดโจ๊กหน่อย ไอเราก็แบบเฮ้ยไปดีปะวะ เพราะว่าพูดตรงๆเลยเป็นคนชอบร้องเพลง แต่ไม่ถนัดเพลงลูกทุ่งเลยอะ ก็เลยแบบชั่งใจมาก แต่พอเขาบอกว่ามาแกล้งพ่อ เอาวะ มาแกล้งพ่อก็มาแกล้งพ่อ เสียงเสริงไม่ต้องสนใจแล้ว เอาแค่ entertainment ความสนุกสนานแล้วกันเนอะ แล้ววันนี้เอ็มจะมาร้องเพลงอะไรเดี๋ยวรอดูกันนะคะ ส่วนเทปจริงเนี่ยน่าจะ on air ประมาณกลางเดือนเมษายน ยังไงก็ฝากเชียร์ด้วยนะ อยากได้แชมป์อ่ะ ถ้าได้แชมป์จะได้เงินเพิ่ม ไม่ใช่อะไรหรอก ค่าเทอมลูก ตื่นเต้นนะคะ ยังไม่ได้ซ้อมเลย ตื่นเต้นแหละ นี่พยายามไม่พูดเยอะ เดี๋ยวร้องเพลงไม่พอ ซึ่งมันจะเพราะหรือเปล่ายังไม่รู้เลย ไปละ ไปซ้อมละ วันงานเทศกาลผ่านมา แค่ปีกว่าๆไม่น่าลืมกัน และตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันหลังเวทีแล้ว แต่ว่ามันก็จะมืดๆหน่อยนะ เพราะว่าเอ็มมาต้องออกไปซ้อม แล้วพ่อมาพอดี ก็เลยต้องมาแอบอยู่ข้างหลัง เซอร์ไพรส์ตาหม่ำ ลุ้นมาก เมื่อกี้ซ้อมร้องเพลงอยู่ก็แอบมาดู
เพราะต้องครบ3คนนะครับอ่ะท่านที่3เชิญครับ
ไอ้แบ็คไอ้เวนโกหกกู
โกหกอะไรพี่ผมไม่ได้โกหก
บอกว่า อีกคนนึงอ่ะตรวจเจอ2 ขีด
ครับผม
ก็เลยกลับบ้านไปเดี๋ยวอีกคนนึงกำลังมาโอ้มึงร้ายกาจพวกมึงนะ เป็นทีมเลย
นี่พยายามถามผมผมก็เกือบถูกต้องแล้วเอ็มมันต้องอย่างนี้ลูก
พ่อยังจำไม่ได้เลยค่ะ
ไม่ภาษามันสองตาอยู่
กำลังมองอยู่
พอเดินมาสักแป๊บนึง เดินเหมือนลูกกูเหลือเกินมา พอมันสองตามองแต่ขาไงมองแต่ขา
เออ
เพราะผมมองลูกผมมองมือกับขาเอ็มมาร้องลูกทุ่งร้องเป็นลูก
ก็เนี่ยก็ให้เป็นเซอร์ไพรส์ให้พ่อไง พ่อไม่เคยเอ็มเคยถามพ่อใช่ไหมว่าพ่อเคยได้ยินเอ็มร้องเพลงหรือเปล่าพ่อบอกจำไม่ได้ไม่เคยได้ยินวันนี้แหละ โอกาสทองของพ่อพ่อจะ เอ็มไว้ในอ้อมกอดของยุ้งข้าวเรคคอร์ด
อืม ตัดสินใจนานไหมว่าแบบพอทีมงานบอกว่าอยากให้มีโอกาสได้เซอร์ไพรส์คุณพ่อเนี่ย
น้องเขาโทรมาก่อนเลยค่ะคือตอนแรกอ่ะเอ็มอ่ะเคยถามกับพี่ดาวไปว่าเอ๊ะพ่อจะมีมาออกร้องข้ามกำแพงไหม
เออ
อยากไปออก กับพ่อ
เหมือนไปอีกคนอีกฝั่งหนึ่ง
ใช่เพราะว่ามั่นใจว่าพ่อตอบไม่ถูกแน่ๆพ่อไม่เคยฟังเอ็มร้องเพลง และยิ่งเป็นเพลงลูกทุ่งเนี่ยตอนแรกก็
อืม
เอาไงดีน้องมันต้องลูกทุ่งอย่างเดียวเลยเหรอพี่ไม่ถนัดเลยแบบร้องเพลงลูกทุ่งไม่ได้เลยจริงๆก็เลยคิดว่าเนี่ยอะมาร้องให้พ่อฟังละกันพ่อไม่พ่อไม่เป็นไรให้พ่อได้เห็นความสามารถของเราว่าเรามีความสามารถแล้วก็ความสวยที่ติดตัวเรามา
เออนะ
เราเปลี่ยนชุดกันแล้วนะคะเพราะว่าเมื่อกี้เราถ่ายเข้ารายการไปแล้วเนอะแล้วก็เดี๋ยวเราจะ ร้องละ ชุดเบามากน้ำหนักแค่1 ตันเองค่ะเขาปักคริสตัลเยอะมาก แล้วไม่ใช่มาออกรายการนี้แล้วติดใจในการร้องเพลงสงสัยได้ต้องเซ็นสัญญากับยุ้งข้าวแล้วแหละ ชุดอีสานแต่ทรงผมเกาหลีมากค่ะ เข้ากันมาก พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วค่ะโอ้โหชุดเลือกเองเขามีให้เลือก4ชุดเราเลือกชุดนี้เพราะมันมีความแบบว่าสมัยใหม่แล้วก็มีความหมอลำซิ่งนิดนึงเพราะว่าเพลงที่เราจะร้องมันหมอลำซิ่งใช่ไหม ไป เราอะเลือกชุดนี้ใช่ป่ะแต่เราไม่รู้นะว่าแขใส่ชุดอะไร
แล้ว
แขชุดสวยจังเลยอะแข
ยก ค่ะ
ชอบชุดจังเลย
จริงใจมาก ไม่ได้ว่านะใส่อยู่ใช่ไหมเอ็มเดินมา
มึงเหมือนอะไรรู้ป่ะเหมือนบิ๊กมาม่าเลย
ไม่ มึงอะเดินมากูรู้สึกอีหอกกูเหมือนมาเลย
เป็นไงบ้างวะป๋า
คุณลำไยไหทองคำครับวันนี้
ไม่ใช่
ไปโชว์ที่ไหนครับ
ไม่ใช่อันนี้เอ็มเลือกชุดเองเลยนะ
อ๋อเหรอครับ
อยากให้ได้ความรู้สึกแบบ พอยังไม่รู้ฮะเอ็มร้องเพลงอะไร
ยังไม่รู้
เดาได้ไหม
อย่าบอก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 
เดี๋ยวให้พ่อเดาเอาเองแล้วกัน
แต่ลุงรู้ลุงรู้แต่ว่าพ่อไม่รู้ อย่าเพิ่งบอกในเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์สุด
เดี๋ยวนะ เดี๋ยววันออกอากาศอย่าให้นาฬิกาหลับนะ
โอเค เอ็มถามจริงนะ มันตื่นเต้นไหมเพราะว่ามันร้องแบบออกทีวีต่อหน้าพ่อแล้วก็มีคนมาดูเพื่อตัดสินด้วยเงี้ย
ค่ะ ตื่นเต้นมากค่ะหนึ่งก็คือการได้มาร้องเพลงเหมือนได้มาประกวดร้องเพลงมันคือความใฝ่ฝันของเอ็มแล้วก็ความใฝ่ฝันอีกอย่างหนึ่งก็คือการได้ร้องเพลงให้พ่อฟัง
อืม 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 อืม
เพราะว่าตอนเด็กๆอะค่ะเอ็มอะชอบร้องเพลงแล้วก็เคยร้องให้พ่อฟังแล้วพ่อก็เคยพูดว่าเอ็มอะร้องเพลงไม่เป็นหรอก จับจังหวะไม่ได้หรอกร้องไม่เพราะหรอก
อืม
เอ็มก็เลยอยากจะมาร้องให้เขาฟังวันนี้ว่าเอ้ยเอ็มทำได้ไหมใช่ค่ะอันนั้นอ่ะมันก็เลยเป็นจุดที่ทำให้เอ็มอยากมารายการนี้เพื่อมาแกล้งแล้วก็มาเซอร์ไพรส์พ่อเพราะว่าตอนนั้นอ่ะที่พ่อพูดอ่ะเอ็มแอบน้อยใจ
อืม
ๆ
อืม
ว่าแบบเอ้ยทำไมไม่เปิดโอกาสให้เอ็มอ่ะได้ลองทำ
อืม
ในสิ่งที่แบบว่า เอ็มอยากลองทำอะไรอย่างเงี้ยคือมันติดอยู่ในใจเอ็มเอาจริงๆมันติดอยู่ในใจเอ็มเอ็มคิดว่าเอ้ยเอ็มน่าจะร้องเพลงได้นะเป็นลูกพ่อแล้วก็น่าจะซึมซับในส่วนนี้มาได้
อ๋อ ครับ อืม อ่า
แต่พ่อไม่เคยรู้ไงคะ
แต่ลูกทำ
คือจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
ผมนี่มันจะสลับกันนะ
กดดันลูกไม่ถูก
คือ แบบลูกสาวเนี่ย
ใช้ไม่ได้หรอกเป็นพ่อ
พอร้องให้ฟังปั๊บนี่
จริงๆมันต้องส่งเสริมลูกลูกร้องมันก็ต้องให้กำลังใจ
คือ ร้องให้ร้องโอ๊ย
ร้องไม่ได้
เขากำลังอธิบายครอบครัวเขาอยู่
ไอคนที่อยากให้ร้องนั้นไปร้องอย่างอื่นอย่างน้องมิกอย่างเงี้ย
อ๋อ
ไปร้องอะไรก็ไม่รู้กูลงก็ยังฟังไม่ทัน อย่างเอ็มเนี่ย ผมคิดว่าเวลาเขาร้องเพลงว่ามันเขาคงจะใช้เสียงไม่เป็น
มิกเขาก็ร้องอะไรเขาคนยโสคนยโสดีนะมิกเขาร้องดีนะ
อืมไอเดียเขาดี
ก็นั่นแหละ คนจะเจอคนจะเจอ
อืม
ต้นกำเนิดมาจากยโส กูคนยโส
มันก็ต้องส่งเสริมลูกสาวสวยก็สวยร้องเพลงไปบอกเขาไม่ดีเด็กเขาท้อหมด
ก็ คือ ผมเห็นเขาเดินแล้วเขา
มันอย่างนี้
ผมว่าเดี๋ยวต้องมีต่อยกันแน่
ก็
งานเทศกาลผ่านมาแค่ปีกว่าๆไม่น่าลืมกัน ว่าน้องหญิงจริงๆไม่เคยดำหน้า
เป็นไงบ้างร้องจบแล้ว
เหนื่อยมากแล้วก็
โอ้
ลืมไปท่อนหนึ่งด้วยค่ะ
ใช่ไหมฮะ
เพราะว่าตื่นเต้นมากดูหน้าดูสีหน้าพ่อสิคะตอนนี้
รู้เลยอ่ะ คือเข้าใจความรู้สึกของน้องเอ็มนะถ้าเราเป็นลูกเราก็แบบ
แล้วหนูเชื่อไหมลูกเวลาลุงคุยกับพ่อของเอ็มเนี่ย พวกเราจะคุยกันถึงความห่วงใยของลูกตลอดเวลาลับหลังลูกโดยที่ลูกไม่ได้ยิน พ่อเนี่ยน้ำตาไหล แต่น้ำตาเขาไหลย้อนไปท่วมใจ ด้วยความรักและความห่วงใยลูกสาวคนนี้ เต้นเพื่อกลบเกลื่อน ส่วนการร้องของหนูนะลูก ชอบมาก และลุงไม่เคยได้ยินหนูร้องมาก่อนเซอร์ไพรส์มาก การเกิดมาเป็นลูกตลก และเป็นตลกที่ค่อนข้างจะคนรู้จักทั้งประเทศเนี่ยทำตัวยากทุกคนเลยครับ โดยเฉพาะสิ่งที่สัมผัสได้ในสื่อโซเชียลนะแม่นะ ลูกมัมลูกเท่ง ลูกโหน่ง ลูกโน้ตเชิญยิ้ม เอาเห็นชัดๆ จะโดนกดดันมาก จนลูกสาวคนเล็กผมน้องแตงกวาเป็นโรคซึมเศร้า ต้องรักษา เพราะกระแสของโซเชียลและสังคมเนี่ยมากดดันลูกๆของผม แล้วผมกำลังจะพูดกันอย่างนี้นะครับว่าไม่ได้เถียงนะครับ อยากจะบอกว่า เราเคยลำบากมาก่อน เราเคย ทรมานในสิ่งที่อยากจะได้มาก่อน เมื่อเราพอมีเราหยิบยื่นให้ลูกเรา พวกเราตลกทั้งหลายเราผิดหรือเราไม่ได้ผิดนะครับ
คนทุกวันเนี่ยผมไม่กล้าซื้อรถซื้ออะไรให้ลูกอยู่แล้วไม่กล้าจะซื้อกระบะให้ซื้อรองเท้าดาวเทียมให้ซื้อกระเป๋าซื้อย่ามพักหลังซื้อย่ามให้ คือบางทีมัน พี่รถพูดถูกนะพูดถูกใจผมมากเลยคือซึ่งเอ๊ะ ทำไมไปมองกันแบบนั้นน่ะ ใช่ไหม
ครับ
บางทีก็ให้โอกาสครอบครัว
ของเราบ้าง
ของเราบ้าง ครับโอเคเท่านี้นะครับอ่ะเรียบร้อยแล้วไป
ครับ นะฮะโอเค ครับฮะอะไรนะ ไม่รอฟังเสียงนะ มีความสุขไหมเอ็มวันนี้
มีความสุขค่ะเพราะว่าตอนที่เอ็มร้องเนี่ยเอ็มเห็นสีหน้าพ่อแล้วสีหน้าพ่อคือชัดมากจริงๆว่า
เออ เออ
เขาปลื้มใจนั่นแหละ
เออ
เหมือนที่ลุงโน้ตพูดเลยว่าเขากำลังทำบางอย่างกลบเกลื่อนความรู้สึกลึกๆของตัวเองอยู่
อืม ครับ
เพราะว่าคำแรกที่เอ็มร้องออกมาเนี่ยมองหน้าพ่อปุ๊บรู้สึกได้เลยว่าจึ๊กอยู่ในใจแน่ๆ
อืม แอบมองเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะมอง
โปรโมเตอร์ครับ
ถึงแม้จะไม่เนียนนักแต่เขาก็ทำได้ดี
อืม
และเป็นคนที่กล้าหาญมากที่เอาเพลงนี้มาร้อง คนเป็นพ่ออย่างผมเนี่ยผมคิดว่าเขาไม่น่าจะทำได้แต่วันนี้ ผมกลับเป็นคนที่บอกว่าผมผิดมากที่มองลูกไปแบบนั้นอย่างที่พี่โน้ตพูดเนี่ยผมไม่เชื่อหรอกว่าลูกผมจะร้องเพลงแบบนี้ได้
อืม ฮะ
ถึงแม้มันจะมีนิดหน่อยๆบ้างแต่ผมว่าเขาทำได้ดีมากๆครับถ้าผมมีคะแนนอยู่ผมให้เขาชนะเลยครับ
เดี๋ยวผมจะถามคณะกรรมการทีละท่านนะครับแล้วก็บอกชื่อที่อยากให้คะแนนนะครับผมมาดูว่าวันนี้ใครได้คะแนนมากสุดก็จะเป็นแชมป์ประจำสัปดาห์นะครับ เริ่มกันที่พี่สุครับพี่สุให้ใครครับ
จริงๆแต่ละคนมีจุดเด่นจุดด้อยที่ แตกต่างกันนะคะภาพรวมเนี่ย ชอบทั้งหมดเลยแล้วก็ทุกคนทำให้เรามีความสุขมากๆพี่สุให้เสมอกันทั้ง3คนเลยค่ะ
เสมอกันนะครับได้คนละ1คะแนนนะครับผม โอ้โห มาถึงคุณครูสลาให้ใครครับ เสมอครับ โอ้โห อาโนตให้
ผมให้ ตักกับเอ็มเสมอกันครับ
เสมอกันครับอ้าวโอ้โห วันนี้นะครับทั้งสามท่านเสมอกันครับ
คือเอ็มเป็นคนชอบร้องเพลงอยู่แล้วล่ะค่ะแต่ว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้คือไม่ถนัดเพลงลูกทุ่งเลย
ครับ อืม
ก็เลยต้องใช้เวลาในการฝึกนิดนึงเพราะว่าเพลงที่เลือกเนี่ยค่อนข้างจังหวะเร็วแล้วก็มีภาษาที่เป็นภาษาเฉพาะคือภาษาอีสานแล้วก็มีท่อนที่แบบ
อืม
ต้องร้องเร็วมากแล้วก็ต้องจำเนื้อด้วยมันก็เป็นอะไรที่แบบยากแล้วก็ท้าทายมากไหนจะลูกคอน้ำเสียงเราต้อง control ยังไงเพราะว่าเราร้องเพลงลูกทุ่งไม่เป็นเลย
อืม
ก็ปกติคุณพ่อจะไม่ได้เป็นคนสอนร้องเพลงอยู่แล้วนะคะเพราะว่า
อืม
เขาคิดไงว่าเราอะร้องไม่ได้หรอกแล้วยิ่งเป็นเพลงลูกทุ่งอีกมันเป็นอะไรที่สอนยากถ่ายทอดยากเพราะการที่จะร้องเพลงได้เนี่ยเราต้องมีพรสวรรค์ในตัวของเราเองด้วยแต่จริงๆแล้วเราสามารถฝึกฝนได้เนอะทุกคนสามารถฝึกฝนได้เพียงแต่ว่าเอ็มไม่เคยได้รับการฝึกฝนมาแต่ได้รับการซึมซับมาจากการที่เราฟังพ่อร้อง
อืม ครับ อืม